คือตอนนี้เอกภาพในการติดตามจับกลุ่มเนี่ยก็อยู่ที่ ท่านผบ.ตร.ให้รองธนา มาบัญชาการนะครับ แล้วก็ส่วนกำลังก็ใช้กำลังตำรวจภาคเก้าและภาคแปด รวมทั้งกำลังตำรวจจากหน่วยตชด.แล้วก็ หน่วยอื่นๆเข้ามาด้วย ในส่วนของราชทัณฑ์เนี่ย ถือว่า ตำรวจ ได้มาช่วย คือจุดต้นเหตุมาจากราชทัณฑ์ที่ผู้ต้องขังหนี ซึ่งเราก็ ต้องช่วยติดตาม ก็มาอยู่ในแผนของตำรวจ นะที่จะทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน เพราะว่าวันนี้ก็ จากการติดตามมาทั้งหมดเนี่ย เมื่อวันที่แปดเนี่ยชัดเจนที่สุดก็คือ สิ่งที่พบคือคือพบตัว ผู้ต้องหาที่หนีผู้ต้องขังที่หนีนะฮะเนื่องจากว่า ดี เอ็น เอ ใช่ แล้วก็พบข้อมูลอีกจำนวน คือทำให้มีการวิเคราะห์ กันได้ หลายอย่าง ดังนั้นคือการที่ต้องมีกำลังของราชทัณฑ์ที่มาเสริมจุดนี้ด้วย แล้วก็เสริมในจุดต่างๆด้วยเนี่ย ก็ยังกำลังนี้อย่างน้อยก็มามาร่วม มาร่วมสนับสนุนนะครับ
ค่ะ มาร่วมสนับสนุนที่นี่ประมาณกี่วันคะ
จนฝ่าจะจับได้
อืม
ในเบื้องต้นนะ
ค่ะจะมีการสับเปลี่ยนกำลังนอกเหนือจากเรือนจำทั้งสี่จังหวัดนี้ไหม
เรา ในขณะนี้ก็เรา ชาวบ้านเริ่มให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้ามีความจำเป็น ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกำลังให้ ให้ให้กำลังไม่ไม่เมื่อยล้าเกินไป แต่ก็ เรียนว่า เนื่องจากสภาพพื้นที่ถ้าได้บินดูเนี่ยมันจะเป็นป่าทึบมาก <laughs> ป่ายังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ถ้าการหลบหนีก็จะมี เราก็มองไปที่ ถ้าเท่าที่ได้รับเนี่ยคนร้ายไม่มีรองเท้าแล้ว นะคนร้ายไม่มีไม่มีเสื้อใส่แล้ว อ่าแล้วก็ ปืนหนึ่งกระบอกเนี่ย มีถูกยิงที่ปืนก็ ในสภาพที่อยู่ก็ถามผู้ที่เข้าไปอยู่ในป่าเนี่ย ไม่ควรจะเกินสักสัปดาห์สองสัปดาห์ สัปดาห์สองสัปดาห์ต้องมีอาหารกินนะแต่นี้ถ้าไม่มีอาหารเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องให้ให้ชุด ได้ได้ระวังว่าเขาอาจจะลงมาทางด้านใดด้านหนึ่งเราจำเป็นต้องปิดล้อม ไว้ทุกทางครับ
ค่ะวันนี้มีการให้กำลังใจในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
ก็จริงๆก็มาให้กำลังใจมาขอบคุณนะฮะเพราะว่าพวกเขาต้องนอน เขาเรียกว่านอนกระดิน <laughs> นอนกับดินแล้วก็
ค่ะ
มามุ่งมั่นที่จะทำงานก็ต้องขอขอบคุณเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน
ค่ะ ค่ะ
พวกเราทุกคนก็อยากให้จับได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรา เนื่องจากคนร้ายมีอาวุธก็จำเป็นว่าเอ๊ะทำไมไม่บุกเร็ว เราก็เราต้องมียุทธวิธีด้วยนะ
ค่ะ
ก็ยุทธวิธีครับ
แล้วแล้วใน รวมถึง
ก็ เรายังเชื่อว่าเขายังอยู่ ในรัศมีจากปะทะไม่ไกลนักนะ รวมทั้ง ที่หลักฐานเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่การข่าวคือข้อมูล ดี เอ็น เอ เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วก็ ส่วนว่า จะ เราต้องการจะได้ตัวเขานะถ้าได้ตัว ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะเชื่อว่าเขาอาจจะ สภาพเช่นนี้มาลาเรียเยอะจะป่วยหรือก็ อาจจะหนีไปช่องไหนแล้วอาจจะ มีอาการเจ็บหรืออะไร ก็ตามแต่เราก็เนื่องจากคนร้ายเขามีอาวุธ เราก็ต้องระวังนะเราก็ต้องให้ปลอดภัยของเราด้วย
ถ้าถ้าที่ดูข้อมูล ดี เอ็น เอ ตรงนั้นเจอได้
เอ่อเราเอา ดี เอ็น เอ ของแป้ง เป็นมามาตรวจพิสูจน์นะฮะส่วนคนอื่นๆเราก็ได้ตัวมาแล้ว ได้ตัวมาแล้วแล้วเขาก็รับว่าเขาเป็นคน เป็นเหมือนเป็นนายพรานพาเข้าไปที่นี่นะครับ
แล้วอย่างผลผลพิสูจน์หลักฐานตรงนั้นน่ะวัตถุพยานทั้งหมดตรงนั้นน่ะมันจะประมวลผลออกมาแบบทั้งหมด
อ่าอันนี้ได้รับรายงานเฉพาะอ่าตัวแป้ง อ่าก็คือก็ อันอื่นๆก็เป็นเป็นที่เขาอาจจะ ตั้งใจจะหลบอยู่ที่นี่ให้นานเนี่ยตอนนี้เราเราไปพบเขาแล้ว
ทีนี้เอ่อทางเราประเมินสถานการณ์แล้วก็คาดการณ์หรือว่าประมวลร่วมกันใช้เวลานานแค่ไหนเราถึงจะตอบ
ปกปกติ ผู้สืบสวนสอบสวนเนี่ย เขาจะไม่มีความท้อถอยอยู่แล้วแต่ว่าการประเมินสถานการณ์เขาจะไม่บอก ถ้าได้ตัวคนร้ายแล้วเขาจะบอกนะครับ
นี่หมายความว่าคือ หรือว่าตั้งเป้าว่าต้องเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยตายหรือว่ายังไงหรือว่ามันจะมีมีขีดเวลา
คือเราเราต้องจับให้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำ เราไม่มีเหตุผลจับไม่ได้เราต้องจับให้ได้นะครับ
ค่ะมี
ถ้าถ้าจะมีปัจจัยที่ที่แป้งเขาจะหลบหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
เราก็สืบสวนถ้าใครไปให้ที่พักพิงใครเป็นค้ำยันเขา เราก็ต้องดำเนินการ แต่ข้อมูลก็ เอ่อพอ คนร้ายหนียังไม่ได้ตัวก็บอกว่าแป้งเนี่ยเอาเงินไปซุกซ่อนไว้กับ ผู้มีอิทธิพลเยอะ เราก็ยังตามอยู่บางทีคนที่มีอิทธิพลก็ อยาก เอ่อเราอยากจับเป็นอ่ะเอ่อถ้า เขาเสียชีวิตไปเดี๋ยวความลับ อาจจะไปตามตัวนะครับ